กลับมาที่ประเด็นสำคัญในวันนี้เนาะ
ประเด็น
ครับผม
ถ้าประเด็นต่างประเทศเนี่ยหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการประชุมเฟด
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคุณก่อ
ใช่ครับ
อ่าเราคาดหวังอะไรบ้างนะคุณก่อสำหรับ้การประชุมเฟดในคืนนี้
โอ ฮะ
ครับผมในเชิงตัวเลขในแง่ของดอกเบี้ยในแง่ของ คิว อี คงจะไม่ได้ปรับนะครับแต่ว่าตลาดคาดหวังว่าอย่างน้อยเฟดจะส่งสัญญาณเหมือนเมื่อวานที่เล่าให้ฟังนะครับว่าในช่วงนี้ช่วงที่ระหว่างรอนโยบายการคลังเนี่ยถ้าเกิดนโยบายการเงินบอกว่าพร้อมที่จะ support ทุกอย่างเนี่ยผมว่าตลาดมีความเชื่อมั่นมากขึ้นอันนี้ตลาดสิ่งที่ตลาดต้องการคือความเชื่อมั่นครับ
อืม ครับ
ตอนนี้แล้วก็เนี่ยฮะคือไปเก็บตัวเลขล่าสุดของ
ใช่
balance sheet ของเฟดนะครับพี่อันพี่อ้วนแ
ฮะ
เป็นไงบ้าง
ต่นี้ล่าสุดคือเขาปิดไตรมาสนะครับก็คือเดือนเก้านะครับ
โอ้ อืม
เอ่ออ๋อขออภัยเอ่อเดือนธันวาแต่ว่าเป็นวันที่เก้านะครับเมื่อเมื่อสัปดาห์ก่อน
อ๋อก็ไม่ ไม่นานมานี้นะคุณก่อ
ไม่นานมานี้ฮะ
อืม
เจ็ดจุดสอง trillion ครับ
อุ้ยทำไมสูงขนาดนั้น
สูงมากเมื่อก่อนนี้เราพูดกันประมาณสี่ล้านกว่าใช่ไหมครับก่อนที่จะมีโควิดใช่ไหมฮะแล้วก็
อืม ใช่ ใช่ฮะ
เริ่มเห็นการ taper คิว อี มาเริ่มเห็นการลดการ reinvest มาใช่ไหมครับก็จะทำให้
อืม
balance sheet มันขยับลงมา
ฮะ
นิดหนึ่งบ้างแต่พอมีโควิดปุ๊บโอ้โห
ฮะ อัดกันเลย
ชูดขึ้นมาคือพูดจริงทำจริงนะเฟดบอกว่าทำแบบ
อืม
คิว อี unlimit ก็แบบ
ไม่จำกัด
unlimit จริงคือทะลุทะลุไปแล้ว
กราฟจะไม่พอเอานะ
ใช่ครับใช่ฮะคือทะลุไปแล้ว
ทำแรงมากอืม
นะครับอันนี้ก็สะท้อนแหละว่านี่คือทำให้ตลาดทำไมสินทรัพย์ต่างๆทำไมมันถึงกลับมาได้เร็ว
อืมอืมใช่
นะครับเห็นโอ้โหมันหุ้นเด้งเร็วจังหุ้นอเมริกาทำไมแบบบาง
อืม แรงมาก
new high ไปอีกอะไรเงี้ยดีกว่าช่วงปีที่แล้วอีกนะครับเพราะว่าสภาพคล่องเนี่ยมันมันอยู่ในตลาดจริงๆนะครับอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับคือ
อืม ครับ อืม
อี ซี บี นะครับ
โอ
อีซี
้
บี ก็ไม่เบานะพี่
อืม
อืม
อันพี่อ้วน
เป็นไงฮะคุณก่อ อีซีบี
อีซีบี ก็ไม่เบาฮะ หกจุดเก้า trillion ครับ
<laughs> จากจากเท่าไหร่นะก่อน
trillion ยูโร
จากก่อนโควิดเท่าไหร่คุณก่อ
ประมาณสี่ สี่กว่ากว่า trillion
อุ้ยก็มาห้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
อืม
อารมณ์เดียวกันเลยฮะ
อืม
อารมณ์เดียวกันเลยนะครับแสดงว่าอัดจริงของจริงพวกนี้บอก
ครับ อืม
unlimit ก็ฉันก็จัดให้จริง
อืม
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 จัดเพิ่มอีกไหมเนี่ย
นะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้เนี่ย
อืม
สิ่งที่นักลงทุนรอฟังจากเฟด
อ่า
ครับ
ก็คือไอ้ตัวสภาพคล่องส่วนเกินตรงเนี้ย
ครับ
อืม
ที่เฟดเดินหน้าซื้อพันธบัตรตอนนี้น่าจะเดือนละ
ครับ
แปดหมื่น ล้านยูโร
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้
แปดหมื่นล้านเหรียญ
ใช่จะ
อืม
มีกำหนดไทม์ไลน์เพิ่มเติมหรือเปล่า
ครับผม
ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่
อืม
ครับ
อืม
แล้ววงเงินต่อเดือนเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
อ่าจะขยับขึ้นไหม
ครับ ใช่
ใช่ไหมคุณก่อ
ครับผมนะฮะก็ตลาดคาดหวังแหละนะครับเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นในช่วงนี้
อืม อืม
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือเนื่องจากเป็นการประชุมที่ปิดไตรมาส
อืม
ก็จะมีตัวเลขเศรษฐกิจออกมาด้วย
อืม
อื
ครับ
Economic Forecast
ม
ฮะอืมเพราะฉะนั้นต้องติดตามคือตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยโดยรวมมีโอกาสที่จะถูกปรับขึ้น
อืม ครับ อืมน่าจะดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้นเล็กน้อย
อืม ครับ
อืม
อ่าเพราะว่าตอนนี้เฟดคงจะต้องให้น้ำหนัก
ครับ
กับเรื่องของตัวแปรวัคซีน
ครับ
ใช่
ว่าหลังจากมีวัคซีนแล้วตัวเลขที่เคยทำไว้ก่อนไม่มีวัคซีน
อืม
มันจะปรับขึ้นเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
จี ดี พีเรื่องของอัตราว่างงานเรื่องของอัตราเงินเฟ้อซึ่งสามตัวนี้เป็นสามปัจจัยสำคัญ
ครับ ครับผม เงินเฟ้อครับ ครับ
อือฮึ
ที่ต้องใช้ในการประกอบ
อืม
การลงทุน
ครับผม
อืม
ครับ
ใช่ไหมฮะอันนั้นคือเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจ
ครับ
อืม
ส่วนที่สองเรื่องของสภาพคล่อง
อืม
ครับ
จะยังคงอยู่กับเราไหมคุณ
อืม
อืม
ก่อ
ใช่ครับ
อืม
คุณก่อคิดยังไงฮะ
ก็ยังเชื่อนะว่าว่ายังคงอยู่
อืม
อืมฮะ
นะครับยังยังคงอยู่แล้วก็คือระยะเวลาในการที่จะดึงสภาพคล่องกลับเนี่ยใช้เวลานานมากเหมือนเหมือนรอบก่อนเนี่ยโอ้โหกว่าจะหยุด
ครับ อืม
คิว อี กว่าจะอะไรกันได้เนี่ยโอ้โหใช้เวลาแบบเป็นปี
ครับ ใช่
หลาย
อืม
ยื้อกันไปยื้อกันมา
หลายปี ใช่ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถามว่าสถานการณ์มันก็ยังไม่ได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเฉพาะฝั่งยุโรปกับสหรัฐเนี่ยกลับไป
ใช่ อืม
ครับ
ครับ
ล็อกดาวน์ในบางพื้นที่อีกรอบนึงเนี่ย
อืม
ครับ
ผมว่ายังไงธนาคารกลางเนี่ยเต็มที่อยู่แล้ว
อือฮึ
ใช่เพราะฉะนั้นโดยรวมเราเชื่อว่าคืนนี้เฟดน่าจะหนึ่งคือปรับเพิ่ม
นะครับอืม
ฮะ
ตัวเลขเศรษฐกิจขึ้นนิดหน่อยข้อที่
ครับ
อืม
สองน่าจะ maintain view ในส่วน
ใช่
อือฮึ
ของสภาพคล่อง
ครับ
อืม
ที่ยังหล่อเลี้ยงไว้แต่
ครับ
อืม
คงไม่เพิ่มไปมากกว่านี้
อ่าใช่
ก็คงจะ maintain
ครับ
อืม
ฉะนั้นปีหน้าเนี่ยอยากให้ทุกท่านจดไว้ในปฏิทิน
อืม
จดไว้ในสมุดโน้ตท่านเลยตอนนี้เป็นเคล็ดลับสำหรับปีหน้า
ครับ อืม อืม
ถ้าการลงทุนในตลาดหุ้นปีหน้าเนี่ย
ครับ
อันอยากจะให้ไปติดตามดูสักช่วงปลายมีนาหรือต้นเมษา
ครับ
นะแถวๆนั้นเนี่ย
อืม
อืม
ให้ติดตามว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เฟดส่งสัญญาณ
ครับ
ครับ
ของการผ่อนคันเร่งเนี่ย
อืม
อืม
ต้องระวังการลงทุน
ครับ
อือฮึ
ต้องระวังการลงทุนแล้วนะ
อืม
อืม ๆ
เพราะว่าท่านต้องดูว่าเนี่ยเราต้องทำตัวเลขมาให้คุณดูเนี่ย
อืม
ตลาดหุ้นทั่วโลกขึ้นมาจากสภาพคล่องถ้าวัน
ครับ
อืม
ไหนสภาพคล่องเขาถูกดูดกลับ
ครับ
อืม
โอกาสที่สินทรัพย์เสี่ยงจะถูกขาย
อืม ครับ
ครับ
ก็เป็นไปได้มากนะแต่
ครับใช่
อืม
ตอนนี้ยังคิดว่ายังหล่อเลี้ยงได้อีกระยะหนึ่งยัง enjoy ไปกับเขาได้
อาใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับผม
แต่ ปีหน้าถ้าเมื่อใดเฟดส่งสัญญาณ
ครับ
อืม
การขายหุ้น
อืม
อือฮึ
อย่าเสียดาย
อืม
อย่าเสียดาย
ใช่ครับ
ครับ
อย่ารักหุ้น
ครับ
อืม
อืม
ให้รักเงินท่าน
อารักตัวเองก่อน
อืม
รักตัวเอง
ครับ
อันนี้ต้องพูดไว้ล่วงหน้าสามเดือน
ชัดเจนชัดเจนนะ
อาครับ
นะ
ครับ
ผม
ถ้าเมื่อใดเฟดส่งสัญญาณ
ครับ
ตึงตัวในในปีหน้า
อืม ครับ
อืม
นะ
อือฮึ
รักเงิน
อืม
อย่ารักหุ้น
อืมๆ
อืม
อืม
นะ
แต่ปีหน้านะ ปีหน้าอืม
ปีหน้านะปีหน้าต้องให้จดไว้ก่อนต้องให้
อืม ครับ
จดไว้ก่อน
จดไว้ก่อนเพราะว่าหลายๆท่านบางทีก็แบบ
มีนาเมษา อืม
ทำงานด้วยไงอาจจะ
อืม
ครับ
ต้องทำเป็นโน้ตเอาไว้
จะ
อ่า แล้วเพลินไง ไม่ระมัดระวังอืม
เพลินใช่คือถ้าเมื่อไหร่เฟดส่งสัญญาณว่าตลาดหุ้นเอ่อว่าจะเริ่มดูดสภาพคล่องเนี่ย
ครับ อืม
คือการขายนี่ไม่ใช่ขายเพื่อที่จะมารอรับ สามสี่ ช่องนะ
อืมอืม
<chuckles>
คือขายแล้วเบรก
ใช่
เบรกหรือต้องเปลี่ยนมาเป็นลักษณะ เอส บี แอล
อ่า
เอสบี แอล Short Future
ครับ อืม
ครับ
เนาะ
หรือไปหาหุ้น Low Beta
ใช่ใช่
อืม
พักเงินยิวอะไร
ครับ
ใช่คือช่วงนี้
ว่าไป ครับ
ภาพช่วงนี้มันมันต่าง
อืม
กับช่วงที่กำลังจะเกิดขึ้นในระยะในข้างหน้าคือช่วงในตลาดยอดซื้อเล่นเด้งซื้อเล่นเด้งอย่างเงี้ยได้เพราะตลาดเป็นการซิกแซกขึ้น
ครับ ครับ อืม
อืม
เป็นฟันปลาแต่เมื่อใดที่สภาพคล่องถูกดูด
อืม ครับ
เวลาขายก็คือขายแล้วมารอแบบล่างๆอ่ะไม่ใช่ขายแล้วรอสามช่องอันนี้อันนั้นแต่ท่านก็จะได้รับสามช่องท่านก็จะขายท่านก็จะลงมารับสามช่องอี
อืม อืม อืม
อืม
อืม
กรับไปรับมา
อืม
รับจนนิ้วขาดไปหมดแล้ว
อืม ใช่ใช่อืม
นะ
ดีมากเลยนะครับ
ครับ
ต้องเตือนไว้ก่อน
อืม
อืมเตือนด้วยความรัก
นะฮะ
อืม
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 นะ
เพราะหยวนต้าเราก็จะมองอะไรข้างหน้าเสมอ
ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
โอเค
อ่ะก็ลุ้นกันไปสำหรับคืนนี้
อืม
นะ เฟด ลุ้นกันไป
ครับ
นะครับ แต่ผมว่ามี มีลุ้นนะ ตัวเลข
อืม
แปดหมื่น เนี่ย
ครับ
อาจจะขยับขึ้นสักนิดนึงนะ ซื้อต่อเดือนเนี่ย
ครับ
อืม
เดานะ เดาเพราะว่ามันเป็นช่วงรอยต่อด้วยไง
อืม
ช่วงรอยต่อด้วยแล้วก็ อี ซี บี ก็เพิ่งอัดเงินเพิ่มเข้าไปอีก
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็อาจจะเฉลิมฉลองหน่อยไหมล่ะ ให้คน <laughs> รู้สึก
ใช่ใช่
ดีใจกันหน่อย
คือรอบนี้คงไม่ได้ปรับอะไรหรอกเพราะมันก็จะ
ครับ
อืม
เทศกาลจะคริสต์มาสแล้วก็
ใช่
เออ
ใช่ครับ
ถ้าทุกท่านดูเนี่ยเขาเพิ่งจะขยายมาตรการล็อกดาวน์
ฮะ
ครับ
ฮะใช่
ออกไปกันถึงกลางเดือนมกรานั่นเฟด
มกรา
อืม
ก็ ก็ไม่มีเหตุผลที่จะมา
อืม
ส่งสัญญาณอะไรเป็นลบ